สวัสดีครับ สาระพันคลิปกำลังจะ ตอนนี้ไปเจอ รถ นอนหลับเป็นปีๆนะครับ รุ่นนี้คือเวฟ100นะครับเวฟ100 S ถือว่าเป็นรถที่มีคุณภาพนะครับ ความประหยัดความทนทานไม่จุกจิกนะครับ ก็เลยคาดว่าจะมี ยอดขายพอสมควรสำหรับรุ่นนี้ กะว่าก็เลยไปซื้อมานะครับ ซื้อมา เจ้าของรถเสียชีวิตไปแล้วนะครับซื้อมาเพื่อจะมาบิ้วแล้วก็จะมาแบ่งปันนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับก็จะ กะว่าจะทำเป็นตอน ละ10 กว่านาทีนะครับ ตั้งแต่ เครื่องยนต์ คาร์บูเรเตอร์นะครับ ระบบไฟนะครับ การต่อตรงสภาพ อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนกับโช้คก็โดนตัดก็ต้องเปลี่ยนแกนใหม่นะครับ ซี่ลวดขาดนะครับ ลูกปืนล้อแตก ดิสเบรกโดนถอด ดิสเบรกหน้าโดนถอดไป การไล่ลมเบรกยังไงนะครับ ไฟเลี้ยวไฟ ระบบจุดระเบิดอะไรต่างๆนะครับ กะว่าจะทำเหมือนโนวาเลยนะครับ ตอนนี้จอดรออยู่ ยังไม่มีเวลานะครับ แต่ก็ทุกครั้งที่ทำก็จะแบ่งปันออกไปใน ทางเป็นคลิป ให้แฟนคลับได้ เรียนรู้ไปด้วยนะครับเพื่อ หลายๆอย่างนะครับ แฟนคลับที่เปิดร้านซ่อมก็บางทีก็ตายน้ำตื้นนะครับตายที่ระบบไฟสังเกตดูแล้วก็สังเกตคอมเมนต์นะครับ ยังมีคอมเมนต์ถามมาในเรื่อง เก่าๆอยู่นะครับก็คล้ายๆกับว่า เป็นแฟนคลับ คนใหม่เพิ่งจะเข้ามานะครับยังไม่รู้จักสาระพันคลิป เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แบ่งปันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่างนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้รายละเอียดพวกนี้นะครับ ท่อหายใจเนี่ยแล้วตรงนี้กรองอากาศ ไม่เสียบ ทำให้ ดิน สิ่งสกปรกต่างๆนะครับเข้าสู่เครื่องยนต์แล้วก็ไปทำลายลูกสูบแหวน แล้วรถก็กินน้ำมันเครื่องแล้วก็น็อกในที่สุด การติดตั้งพ่วงข้างควรจะติดตั้งตรงไหนยังไงนะครับ ตรงนี้ฝาปิดหาย อย่างนี้นะครับ มีผลไหมยังไงนะครับคันเกียร์โดนเชื่อมตายไปแล้ว จากการใช้งานสมบุกสมบันอยู่บ้านนอกนะครับขนไม้ประโยชน์เยอะนะครับ ช่วยงานได้เยอะ ช่วยงานเยอะมากนะครับสำหรับพ่วงข้าง ก็อย่างว่าแหละครับบางทีก็จะซ่อม ก็ไม่มีตังก็เอาแค่ไปได้ก่อนประมาณนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นพังสะสมแล้วทีนี้ซ่อมใหญ่ไม่มีตัง คาดว่าจะใช้เงินซ่อม ประมาณ 2-3 พันบาทน่าจะได้นะครับ แล้วก็จะแบ่งปัน แล้วจะเน้นไปในเรื่องของ ไฟฟ้าระบบไฟนะครับ ระบบไฟเอาทุกวงจรเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่า ทุกท่าน ส่วนมากก็ทำเป็นแต่ว่าอาจจะ ทักษะอาจจะยังไม่ได้นะครับเพราะว่านานๆทำทีถ้ารถตัวเองก็ถอดสะพังหมดเลยก็มีนะครับ เพราะว่ายังไม่มีทักษะ นั่นเองแต่ไฟฟ้านี่จอดสนิทนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีใคร เก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ เรียนรู้ไปทีละนิดละหน่อยนะครับ ตอนนี้สาระพันคลิปผลิตคลิปออกมาเยอะมากนะครับ ทุกคลิปก็พยายามนะครับจะแบ่งปันจากประสบการณ์จริงนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปหลอกลวงแต่ว่าคลิป แรกๆอาจจะไม่เนียนนะครับในคำพูดคำจาต้องขออภัย ตอนนี้เริ่มจะ มุมกล้องก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แสงอะไรก็ไม่ได้จัดอะไรก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายทำนะครับง่ายๆ แต่จะใส่เนื้อหาให้ได้มากที่สุดให้เข้าใจ มากที่สุดนะครับเผื่อ ก็มันไม่เหมือนกันคนชมผู้ชมก็มีหลากหลาย อาชีพนะครับ การไล่ลมเบรกไล่ยังไงสวิตช์สต็อปเบรก เบรกก็ตาย พวกนี้นะครับก็จะใส่ลงไป ขอให้ท่าน จะแบ่งเป็นตอนๆเป็นตอนๆก็แล้วกันนะครับ ตอนละ10 กว่านาทีอันนี้เป็นถือว่าเป็นตอนแรกเกริ่นนำ ก่อนที่จะเรียนรู้นะครับวงจร วัดระดับน้ำมัน รุ่นนี้ชอบเบาะ โดนงัดแบบนี้เพราะว่ากุญแจ กลไกในเรื่องของการเปิดเบาะนะครับมีปัญหา บ่อยนะครับ ก็เลยต้องงัดอยู่บล็อกขาดเลยนะครับ ยัดอยู่บล็อกขาดอย่างนี้ทำยังไงอยู่บล็อกหลายตังค์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถอดจะเริ่มถอด พรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยวยังไม่ว่างนะครับก็จะถ่ายทำไปด้วย ขอทุกท่านเป็นการเกริ่นนำแล้วกันนะครับท่านจะได้รู้ได้ คิดว่าได้หลายอย่างนะครับ center ของพ่วงข้างเราจะตั้งยังไงการยึด ตรงไหนดีนะครับ ให้เหมาะสมแข็งแรงนะครับอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับคลิปเกริ่นนำเวฟ100เอสนะครับ พิมพ์เครื่องก็เหมือนกันนะครับ กลไกในเครื่องยนต์ที่น่าจะเรียนรู้ก็กลไกลดกำลังอัด เป็นยังไงนะครับ ถอดหัวเทียนออกมาเป็นสีอย่างนี้มีร่องรอยการขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ แบบเดิมไม่ถูกต้องนะครับ ก็คาดว่าจะ เกิดจากการลดกินน้ำมันเครื่องนะครับก็เลยต้อง ขี่ไปไหนก็ดับอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องรั่วขึ้นมาบนห้อง เผาไหม้ได้นะครับก็จะได้รับการแก้ไขด้วยการฟิตเครื่องว้านนะครับ บางทีอาจจะนำอุปกรณ์อะไรที่น่าเชื่อถือในการ เปลี่ยนนะครับว่าควรจะใช้รุ่นไหนนะครับ รุ่นไหนทนบริษัทไหนทำแล้วคุณภาพเป็นยังไงนะครับ หลายๆอย่างก็จะลงต่อๆกันไปสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงแค่ ไกด์นำทิ้งไว้สัก2วันนะครับเหมือนประกาศตีฆ้องร้องป่าว่า เอาแล้วนะถ้าอยากรู้ เรื่องของเวฟ100 S นะครับ กำลังจะเตรียมถ่ายทำเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะถอดเปลือกพวกนี้ออกนะครับ จะเอา ไฟฟ้าเกินก่อนนะครับ สักวงจร ที่สำคัญนะครับวงจรจุดระเบิดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวงจร สัญญาณต่างๆอันนี้คือไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ไม่ใช่หัวฉีด ก็คง แต่ก็เห็นถามกันมาแล้ว อาจจะมีวิธีการ แปลงนะครับ แปลงระบบ CDI ในเมื่อมันมีปัญหามากนัก ระบบเดิมนะครับ ถ้าเราจะแปลงเป็น CDI แปลง CDI เป็นแบบ DC CDI ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะหากล่องอะไรมาใส่ดีนะครับ หรือ เอาเทน่ามาใส่ได้ไหมเพราะว่ากล่องรุ่นนี้อาจชอบเสียนะครับกล่อง CDI ชอบเสีย ก็จะมีวิธีการดัดแปลงให้ด้วย นะครับซึ่งเคยลงไปแล้วแต่ว่า บางท่านคนใหม่เพิ่งเข้ามาอาจจะ ค้นหาคลิปไม่เจอนะครับ พยายามไปที่เทคนิควิธีการนะครับ playlist เทคนิควิธีการก็จะเจอเทคนิคดีๆหลายคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่เวฟ100เอสสักหลายคลิปเลยนะครับ อาจจะทำให้ท่านเข้าใจมากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ